ศิลปินพื้นบ้าน ร่วมสืบสานความเป็นพลเมือง พลเมืองคือสิ่งยิ่งใหญ่ ประชาธิปไตยอยู่คู่ไทยมา มหากษัตริย์ผู้เป็นราชา เหนือกล้าปวงประชาไพร่ฟ้าประชาชน นำพาประชาธิปไตยมอบความเป็นใหญ่ผ่านทางรัฐสภา เพื่อให้ประสบนิกรทั่วลา เลือกคนที่มาทำหน้าที่แทน ผู้นั้นคือผู้แทน ผู้นั้นคือผู้แทน ณถิ่นดินแดนสตอ ปากใต้เราหนอมีดอกไม้หลากสี เมืองยะลานาราปัตตานีวัดพระธรรมคี ปากใต้บ้านเรา มีหนังรงโนราดีเกฮูลู เป็นสิ่งเชิดชูอัตลักษณ์คุณค่า ขับกล่อมให้พี่น้องชาวประชา มีสุขเรื่อยมา จนปัจจุบัน พลเมืองและศิลปินพื้นบ้านจะร่วมสืบสานประชาธิปไตย มอบความสุขและความเป็นไทย ประชาธิปไตยไทยจะรุ่งเรือง โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเรา ถิ่นนี้คือดินแดนสตอ ถิ่นนี้คือปากใต้บ้านเรา ประเทศชาติจะเจริญรุดหน้าเมื่อผู้นำคุณค่ามีความเสียสละ มีจิตต่อสาธารณะยอมแบกรับภาระของประชาชน อธิปไตยของไทยทุกคนอยู่ที่ประชาชนและพลเมือง เลือกคนดีคนดีให้ฟูเฟือง เข้าสู่การเมืองระบอบประชาธิปไตย เรารักประชาธิปไตย เศรษฐกิจไทยจะเบ่งบาน เรารักประชาธิปไตย สังคมไทยจะสันติสุข ผ่านไปแล้วสำหรับบทเพลงประชาธิปไตยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่ะต่อไปเป็นคิวของตุแกกาโละเนื่องด้วยเวลาไม่อำนวยนะคะ เดี๋ยวก็ไซนุก็จะคล้องกับตุแกกาโละเลยนะคะ
ไหนขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะ
Kak Nun tak เลย
ขอบคุณครับ แต่ว่าดีเกฮูลูสมัยก่อน
อ่า
เขาร้องเพลงเป็นภาษามาลายูแต่ว่า
ภาษาพื้นบ้าน
พอถึงวันนี้คุณไซนุนได้ศึกษา
เกี่ยวกับเนื้อหาเป็น
เนื้อหาเป็นภาษาไทย
ใช่ แต่คณะดีเกของเราผอ.ยูนุเนี่ยเคยได้ไปแสดงที่ประเทศจีนนะคะ แต่ทีนี้ทางบ้านเราก็ถามว่าไปเมืองจีนแล้วคุณร้องเพลงอะไร ก็ต้องเอาจีนสิคะใช่ไหม นี่คือวัฒนธรรมของเรานะคะ ในเมื่อเราไปไม่ว่าจะไปแสดงที่กรุงเทพหรือว่าหาดใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูสถานการณ์ว่าคนดูเนี่ยเขาสื่อสารความหมายในเนื้อหาเพลงเรารู้เรื่องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นดีเกฮูลูไหวพริบได้ทุกภาษาเลยก็ว่าได้นะคะ
ตกลงว่าไซนุนจะร้องเพลงจีนใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่เป็นค่ะ
ไม่ใช่ อ๋อประเทศไทยเนี่ย
อ่ะ อ๋อประเทศไทย Lalu hang ku tak erti lalu kecek siem lah nak belik lalu.
โอเค Ya. Ya kita
Nyanyi cok-cok แค่ป.6 นะป.6 gaduh nak laki ค่ะ นี่น้องๆมคมคอย่าเอาตัวยากะนูนะ
<laughs> Tapi ya,
อืม
dah jadi kata นักศึกษา kita sebelah ni banyak orang keluar ni ke.
Yo.
Pak kita orang jantan ni kita tak boleh tinggal reti no.
Mung.
Ha.
Ah, lalu hang.
Okey, kita dengar satu buah lagu แนวดีเกฮูลูdah.
ค่ะท่านประธานเข้าใจไหมคะ รู้เรื่องนะคะ ถึงไม่รู้ก็ต้องพยักหน้านะคะ
คำไหนที่ไม่เข้าใจก็กลับไปศึกษาต่อ
ก็เหมือนเรามุสลิมฟังเพลงอินเดีย เราฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเราชอบ ก็เหมือนกัน Dek halu di kewoko วิยาดีหลายภาษาเด็ก
Ya. Okey. Ya, nyo jadi tak seko. Tua pun tak leh berkira dengan tino buje dara. Nyo jadi mudah gila. Tino lo ni kate tak heya ke jate. Kecek pe mula pelik nampak ada jalan. Kecek senyum, senyum mati senyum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 .
Mula asal pada tino lu hang.
Oh, dia nak Cina pula dah ke? Aku semua orang dah. <laughs> Duk fikir-fikir macam mana nak buat. Duk fikir-fikir tak berurusan. Bimbang nak go pagi, takut saya nung biar. Duk pagar tadi, jalan Dan kawan simpan duk dicari, esok terjadi. Jadi esok pagi nak pergi jalan licin. Tengok beli, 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 beli baju, beli seluar, beli kopi. Tengok beli, beli, beli. Nak apa adik beli apa bui. เอาอีกไหม
เอาสมอนี่ประธานเคลียร์เวลานี่เวลากะนุเคลียร์นะเรื่องเวลามาเจ้าหน้าที่ถึงหรือยังคะยังใช่ไหมอ่ะอีก5 นาทีนะคะ
อีก5 นาที
การแสดงของกีตาร์อย่างที่หนึ่งก็คือเวลา
Mana masuk kurang tak apa lek bawah penuh dah.
น้องยูฮันบอกว่าเวลาเนี่ยลดได้แต่ว่าค่าตัวห้ามนะคะ และดีเกของเรานี่คะไปได้ทุกงานเลยไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานอะไรงานวัดลอยกระทงไปได้หมด
พอtak faham pun balik
เราไปโดยตามงบประมาณงบน้อยก็ไปแบบน้อยงบเยอะก็
ถ้าก็200ไป1
แบบ
คน
หนึ่งคนนะคะประธานนะคะต่อไปเดี๋ยวขอเป็นแนวไทยลูกทุ่งลองฟังดูนะคะว่าจำทำนองเพลงนี้ได้ไหม
ผ่าน
Ado bining Zainung tak se, bini muda po Zainung tak se. จำได้ละสิ Bini tua po Zainung tak se. คิดก่อนท่านจะตอบเพลงอะไร Ado bining Zainung tak se. นึกได้ไหมอ่ะมีเมียแล้วไม่เอาเป็นเมียหลวงก็ยังเอาเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาผู้ชายมีเมียแล้วไม่เอา Ada bini Zainung tak se, bini tua pun Zainung tak se, bini muda pun Zainung tak se. Ada bini Zainung tak se. มีเมียแล้วไม่เอาเป็นเมียหลวงก็ไม่เอาเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาถ้าแม่ไม้
กูเอา
ลองมาถามดูสิลองมาอ้อนดูสิโปรยคำหวานมาทีใจดวงนี้อาจยอม คิดและเห็นมันห่วงใย รู้นะว่าใจชอบเขา ไม่มีเมียน้อยไม่เอา ตามตัวเราเอาไม่ว่า มีเมียแล้วไม่เอา เป็นเมียหลวงไม่เอา เป็นเมียน้อยไม่เอา ละแม่มัน
เอา โอ้เสียดายมันไม่มีเวลาว่ะ
ใช่ ไม่เอา เดี๋ยวเรา
เฮ้ยถ้ามีเวลากูจะร้องเพลงไทยสักเพลง
ดีเก โม
พกเมียมาได้เหรอ
อันเดอร์
พกเมียมาได้อย่างนี้ แต่ว่ามันไม่มีเวลา
โอ้โนไม่มีเวลาดีเกฮูลูเริ่มต้นด้วยโหมโรงปิดท้ายด้วยวาบูเลเดี๋ยวเรามาฟังบทเพลงอำลานั่นก็คือวาบูเลนั่นเองนะคะ
Hai la dayung la dayung cik mamak dayung dayung nak singgah di mulut kuala. Ai salah silap dalam isi kami pelakon, kami pelakon. Nak minta maaf klub nak seksa dalam woko. Ai tak ada masa duk nak kecek duk nak sambung, duk nak sambung. Nanti lain kali kita berjumpa lain masa. Ai pesan saya patut ngajilah orang kampung, orang kampung. Kita mengaji anugerah ke budaya.
สำหรับการแสดง นะคะสำหรับการแสดงดีเกฮูลูในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ การแสดงของเราคณะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วย Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ขอบคุณค่ะ